สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆ ท่านที่เข้ามารับชมช่องพี่ไผ่กับน้องเจเดนกินแซ่บนะคะ สวัสดีเช้าวันอังคารค่ะ สิมาเฮ็ดต้มเปรตปลาดุกใส่ส้มผักติ้วฝรั่งค่ะ น้ำเดือดแล้วค่ะ ใส่ข่าลงไปเลยค่ะ ข่าตะไคร้ลงไปเลยค่ะ พริกแห้งหัวหอม ที่เราตำไว้นี่ค่ะ ใส่เป็นพริกแห้งด้วยค่ะ มักพริกสดก็ใส่พริกสดก็ได้ค่ะ นี่ ซดน้ำแซ่บๆ เบิ่งก่อนนะ รสดี 1 ช้อนชาค่ะ ชูรส 2 ช้อนชา มักหลายก็ใส่หลายค่ะ เกลือนิดหน่อยค่ะ กะเอาค่ะ ปลาดุกใส่นี่ค่ะ บ่ใหญ่บ่น้อยเกินไป พอดี ทำความสะอาดแล้วค่ะ ล้างทำความสะอาดแล้วค่ะ ไม่คาวแน่นอนค่ะ อัดแข็งมาแล้วก็มันละลายน้ำให้มันอันนั้น เดือดแล้วค่ะ สิใส่น้ำปลาร้าเลยค่ะ บัดนี้ ใส่น้ำปลาร้าลงไปจัก 2 ช้อน น้ำปลาช้อนหนึ่งค่ะ จากนั้นเฮาสิใส่ผักติ้วฝรั่งลงไปเลยเด้อค่ะ ผักติ้วฝรั่งที่เก็บมามื้อนั้นล่ะค่ะ ได้กำหนึ่งใส่ไปเบิดเลยค่ะ สิส้มอ่อยมอยพอดีเลยค่ะพี่น้องเอ้ย ผักติ้วฝรั่ง เห็นบ่พี่น้องนี่ ผักติ้วฝรั่งเห็นบ่ มันสิเปื่อยอั่วรั่วนะ มันก็สิส้มพอดีค่ะนี่ นี่ อั่วรั่ว เฮาถ้าซิมรสชาติเอาค่ะ เดี๋ยวให้ปลาดุกมันสุกก่อนค่ะ ปลาดุกก็สิสุกได้ที่แล้วค่ะบัดนี้ขั้นตอนสุดท้ายสิเด็ด กะเพราโหระพาฝรั่งนี่ค่ะลงไปค่ะ รับรองหอม ใส่ลงไปเลยค่ะ อย่างแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย ส้มอ่อยหม่อยพอดี พร้อมเสิร์ฟไปกินกันเลยค่ะ ตักใส่ถาดเลยค่ะ <coughs> เทเลยนะคะเนาะ พุ้นล่ะค่ะ จะแซ่บบ่ค่ะ น้ำสุดยอดเลยค่ะ ผักติ้วฝรั่งนี่ อยู่ต่างประเทศอย่าลืมเก็บมาต้มกินนะคะ ใส่ไก่ใส่ปลา ตามเมนูเจ้าของมักค่ะ แซ่บค่ะ ส้มอ่อยหม่อย คือจั่งอันผักติ้วใบบักขามอ่อนบ้านเฮาน่ะค่ะ พุ้นล่ะค่ะพี่น้อง อ่อนอ้วนรั่ว ส้มอ่อยหม่อย ส้มพอดีเลยค่ะ กำหนึ่งได้กำหนึ่ง เดี๋ยวสิไปหาเก็บให้อยู่ค่ะ ให้แดดออกก่อน <coughs> ได้ใบกะเพราโหระพาฝรั่งลงไปนี่แฮงคักบัดนี้ หอมคักบัดนี้ พุ้นล่ะค่ะพี่น้อง มาแซ่บกันเลยค่ะ <coughs> สวัสดีค่ะ มาเลยจ้า มาแซ่บนำกันค่ะ พุ้น ผักติ้วฝรั่งอยู่ต่างประเทศนี่อย่าลืมเก็บมาเฮ็ดแนวกินเด้อค่ะพี่น้อง ส้มห่วยๆ คือใบบักขาม คือใบผักติ้วบ้านเฮาเลยค่ะ อ่อนอัวรัว กินกับข้าวเจ้าจ้ะมื้อนี้ สดร้อนๆ แซ่บ เมียง ส้มแซ่บแซ่บ ปลาดุกล้างทำความสะอาดดีๆ ค่ะ บ่คาวค่ะ โอ้ย แม่ง ส้มพอดีเลยค่ะพี่น้อง แซ่บ เห็นบ่ค่ะ มันสิอ่อนอัวรัว เลิกงานก็เลยแวะซื้อปลาดุกค่ะ ร้านอินเดีย <coughs> เก็บผักติ้วมาเนาะ ไปต้มใส่ปลาดุกก่อนนะ ต้มเปรต ส้มพอดี แล้วแดดออกไปหาเก็บมาไว้อยู่จ้ะ มันบ่ทันได้ออกหลาย หม่องเคยไปเอา ถืกฝนมานี่ก็คือสิงามเลยล่ะ ปลาดุกตัวนี้ 3 ออยกว่าค่ะ 3 ยูโร 68 เซนต์ ลูกโดด พี่น้อง แซ่บแฮงค่ะ เด็กน้อยไปโรงเรียนมิดซีดีค่ะ โตบ่ใหญ่บ่น้อยค่ะพอดี พอดีคาบหนึ่งอิ่มค่ะ กันได้ซดฮ้อนๆเผ็ดๆมาดูเด้ ขอโทษขออภัยด้วยค่ะพี่น้องเอ้ย กันได้ซดฮ้อนเผ็ดๆเนี่ย มาดูได้น้ำมูกน้ำหูน้ำตาเนี่ย ของคู่กัน ส้มพอดี โอ้ย อยากส้มหลายก็ใส่หลายค่ะแต่ว่ากำหนึ่งส่ำนี้พอดีแล้วค่ะ หัวนี่ไว้ถ้าดูดนอกจอค่ะ หัวมันสิดูดนอกจอเด้อค่ะ โอ้ แซ่บพี่น้อง คักบ่บัดนี้ ต่างถิ่นต่างแดนก็มีส้มผักติ้วเด้อค่ะ แซ่บแฮง หัวมันสิดูดรอบนอกจอค่ะ เกรงใจท่านผู้ชม หัวนี่แฮงแซ่บเด้อค่ะ มัน แซ่บแฮงค่ะพี่น้องเอ้ย ค่ะ สำหรับคลิปนี้มักก็กดไลค์กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังใจให้ในการเฮ็ดคลิปค่ะ กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์คอมเมนต์มาก็ได้เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามใหม่และเก่าค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอให้พี่น้องเจริญอาหารกันสู่คนเด้อค่ะเด้อ เข้ามาเบิ่งแล้วก็ได้ ขอบคุณค่ะ